เช้าวันที่หนึ่งกรกฎานะครับปู <laughs> มาแต่เช้าครับท่านผู้ชมครับ
ฝันดีบ่ค่ะปู่
มาฟังน้ำกัน
ปกติ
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 ครับ
ปกติคือบ่ฝันนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับปู
เปิดดวงก่อนรับรางวัลเนาะครับเนาะ
ครับ
ยังมาเข้าบ่
คุณน่ะ
หลายหลายบ่หยา
คักเนาะ
โอ้โห
มือที่โชคดีมันเข้าวัดบ่เออเออ
ครับปู ชุดสามตัวนะปู
สามตัว
ครับผม อืม
ท้าย
ครับ
บน
หางเดียวแปดแปดศูนย์สองเก้าครับปู โอ้และชุดเต็มสามตัวว่ามีบ่ปู
จุดเต็มสามตัว
ครับ
เขาก็เอาแปดเก้าศูนย์มาตัว
แปดเก้าศูนย์มาตัว
จับ เด่นที่แปด
ครับปู
เม็ดเดียว
โอ
หลัก้ร้อย
อืม
ครับ หลักร้อยเนาะครับปู
เป็นเก้าแปดศูนย์สิก็ได้บ่ค่ะปู่
แมนเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดสิก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับ
มันกลับได้แตามันกลับได้แตาแปดศูนย์ศูนย์แปด
แปดศูนย์ศูนย์แปด
ค่ะ
มันก็สองเก้าตรงตรง
ครับปู
ค่ะ
ครับ
ๆ ล่างสองเก้าตรงตรง
อ
โอ้ล่างสอืงเก้าตรงๆเลยเนาะค่ะ
ม
ๆล่างสองเก้าตรงตรงๆบ่ต้องกลับล่าง
ครับ อืม
บ่ต้องกลับ
ครับปู
ผู้ใดบ่กลับก็ตับแตก
ค่ะ
ครับ
ไม่สูตรมันไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แปดแปดศูนย์แปดศูนย์แปดแค่นั้น
ครับปู
ค่ะ
โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งที่แปดศูนย์ศูนย์แปด
เน้นที่แปดศูนย์ศูนย์แปด
บน
ครับ
ล่างสองเก่าตรงตรง
ครับปู
ค่ะ
ตรงตรงๆกลับด้วยหรือจังไดวะ
ค่ะ
ที่แน่ๆก็เน้นตรงตรงศูนย์ศูนย์แปดบนอันสามตัวก็แปดแปดศูนย์แปดศูนย์แปดประมาณนี้นะ
ครับ ครับปู
ค่ะปู่
อืม ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
เน้นเน้น
แปดแปดศูนย์สองเก้าปูบอกเน้นให้ห้างเดียว
เน้น
ครับ ถ้าชุดเต็มสามตัวนี้มีแต่คูมีแต่หางปู
ชุดเต็มมัน มันก็สิมีอยู่ หกคู่
หกคู
แม่น
ครับปู
มันจะมีอยู่หกคู่มันจะมีอย่างไรล่ะ
ครับปู เดี๋ยวปูเขียนชุดเต็ม
อืมมันจะมีมันจะมีแบบนี้
ครับ ครับปูเพื่อเพื่อพุ่นอยากเอาชุดใหญ่นะปู
โอ้ย ส่วนใหญ่เขาก็เน้นใส่ตัวนี้ล่ะ
อ่ะหกคู่หกหกหางครับหกหางปู
แม่น เพราะค้างก็ไม่ได้แปดแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์
ครับปู
ศูนย์แปดศูนย์นั่นสินะ
ครับปูเอาให้ปู
มันเป็นจังซั่นน่ะ
ค่ะ
ชุด
มันจะเป็นประมาณนี้
ครับปู
มันจะมีแปดแปดศูนย์
ครับ
เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์มันจะมีจังซี่ล่ะ
ครับปู
มันก็มี ตัวนี้เราก็กลับออก
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เน้นไปที่แปดแปดศูนย์เนาะค่ะ
แม่นมันก็สิมีเท่ากับจะเป็นแปดศูนย์แปดโอ้เก้าศูนย์แปดประมาณนี้
ครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดอ๋อ
มันจะมีประมาณนี้
ครับปู โอ
แต่มันซื้อแถวเดียวก็ซ้ำมันเป็นตัวกลับ
้ เป็นตัวกลับเนาะปูเนาะ ครับ
บน
ค่ะ
บนเฮาเน้นแปดศูนย์ศูนย์แปด
ครับปู
สูตรหนึ่งมันจะมีแปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็แปดสาม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาเอามาส้นแล้วมันส้นแปดศูนย์ศูนย์แปดคือเรา
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดครับปู
ชุดวัดดวง
นี่ครับ ชุดวัดดวง
งวดที่สามสิบสาม
ค่ะ
ครับปู นี่ครับเปาเถานี่ครับ ชอบเก้าแปดศูนย์ครับท่านผู้ชม แต่ว่าปูแปดแปดศูนย์ครับ
แม่น
ตัวเดียวนี่ครับ
เน้นให้แบบนั้น
ครับผม
มันจะมี
ตอนงวดที่แล้วเข้าโตนบ่ครับ
แปดแปดศูนย์
เข้าศูนย์แปดเจ็ด
แปดศูนย์แปดประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ แคปเอาครับท่านผู้ชมครับ ชุดสามตัว นี่ครับ ถ้าท่านใดอยากได้ชุดเต็มปู นี่ครับหลักร้อยมีแปดมีเก้ามีศูนย์เนาะปูเนาะ
แม่น
นี่ครับหลักร้อยมีแปด
เอาแล้วมาจับใส่ศูนย์แปดแปดศูนย์สิ
ครับก็มาจับใส่ตัวเด่นเนาะปู
จับใส่ตัวเด่น
ครับผมอืมครับ ชุดบนนี่ครับ ชุดบนสามศูนย์หนึ่งสามแปดศูนย์หนึ่งแปดสังเกตปูวง
เน้น เน้นสุดๆก็คือแปดศูนย์
แปดศูนย์นะปูเนาะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ เจ็ดกับแปดชุดล่างครับ
ห้าคู่
ล่างห้าคู่
ห้าคู่ตรงๆ
ครับท่านผู้ชมครับ
อืมเห็
ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดนี่ครับ ปูวงที่สองเก่าได้เลยครับท่านผู้ชมครับ
เด่นที่เจ็ดวงกลมที่สองเก้า
นี่ครับ สองเก้า
FC สงสัยอีกแล้วค่ะ
เด่นเจ็ดนี่ครับ
แปลก
ค่ะ เด็ดเจ็ดแต่ว่า
แปลกจัง
แปลกจังคือว่าล่ะค่ะ
ครับ ครับล่างอย่างเดียวครับผม
จังบ่อัน
ค่ะ
แต่ว่าปูกะ นี่ครับ ฟันให้เม็ดเดียว ครับท่านผู้ชมครับแปดแปดศูนย์สองเก้านี่ครับ เม็ดเดียว
เก่งจริง ๆ
ค่ะ
ครับปูครับอืม
ขอเก่งน้ำจักงวดแหน่อืมครับ
ครับปู
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เน้นที่แปดแปดศูนย์เนี่ยนะปูเนาะ
แม่นเน้น
ครับ หางเดียว
เน้นเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับ เช้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับท่านผู้ชมครับ
แม่นมือโศกมือมัน
มีโชคมีหมาเนาะปูเนาะครับ
เราจะรวยไปด้วยกัน
ค่ะปู สาธุค่ะปู
ครับ ชุดสามตัวนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ชุดสามตัวแปดแปดศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดแต่ปูฟันที่แปดแปดศูนย์นี่ครับ หางเดียวครับท่านผู้ชมครับ
เฮ่งๆ
เฮงๆนะครับปู
ค่ะ
เอาครับ แคปเอาครับท่านผู้ชมครับก็ตามนี้นะครับเนาะครับเอาครับ
ครับนี่แหละครับ แนวทางเนาะครับหรือว่าโค้งสุดท้ายและท้ายสุดของปู่40ครับ ปูยังย่ำยังเน้นตัวเก่าเนาะครับ นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับ ครับนี่ครับ ยังเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือไอ้สามตัว
ชุดสามตัว
ชุดสามตัวนะครับ เช้าวันหวยออกครับสุดสามตัวงวดที่แล้วก็
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดนาะครับ
แมนสามตัวโต๊ด
อืม ได้เลขตัวโตด
ครับ
ครับนี่ก็มีนี่ครับแปดอันที่ปูเน้นให้นะครับแปดแปดศูนย์แปดศูนย์แปดแล้วก็มีเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ
เน้นตัวเดียว
อืมมีตัวเน้นของปูนะครับ
บนครับ
ปูฟันไปที่นะครับแปดแปดศูนย์ล่างนี่สองเก่าครับนี่นะครับคงสุดท้ายและท้ายสุด เช้าวันหวยออกนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าขอให้ทุกท่านทุกท่านนะครับ โชคดีมันหมานเฮ่งๆผู้ว่า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ